ดู ดูสาวขันเงินถอยตูดมาเอาหางตีหัวแล้วนี่ปัง <laughs> ปัง เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม ครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศหนาวๆเย็นๆครับผมตอนนี้จะแข็งหมดแล้ว ตอนเช้า นี่ครับของแก้หนาวครับผม เราต้องกินกาแฟ น้ำอุ่นครับผม มา กินน้ำอุ่นกันครับผม นี่เป็นน้ำยานะครับผม สมุนไพร เป็น ปางแดงครับ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดู โอ้โหไอออก ไอร้อนออกครับ นี่ครับ ปางแดงครับ ต้มน้ำ ปางแดงกินเช้าๆครับ เพื่ออบอุ่นร่างกายครับผม ก่อนจะสู้งานต่อไปครับ นี่ควานลิงก็ จะนั่งจิบกาแฟครับ
หนาวจนแก้วสั่น
หนาวจนแก้วสั่นแล้วเขาบอกงั้น เย็นมากครับวันนี้ที่เมืองเลยครับ ดูน้ำหมอกน้ำค้างนะครับผม นี่ครับ น้ำค้าง เต็มใบไม้หมดเลยนะครับ หมอกจัดน้ำค้างเยอะมากครับวันนี้ ใบไม้ก็มีแต่หมอกนะครับ ก่อนออกวันนี้ก็จะให้ควาน มีข้าวเหลือด้วยครับนี่ ควานคุณยาย ได้ข้าวมาให้ สาวขันเงินกินด้วยนะครับนี่ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับผม เราก็หุงกินเหมือนกันนะครับ คุณยายก็ให้ข้าวมากิน ตอนเช้าๆเราก็จะให้ น้องควานของเรา เอาไปให้ สาวขันเงินเรากินนะครับผม ตอนนี้ควานกำลังล้างหน้าครับผม โอ้ยสายแล้วนะครับตะวันยังไม่ขึ้นยังไม่โผล่เลยนะครับ ตอนนี้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ ตะวันยังไม่โผล่เลยนะครับสาวขันเงินเราก็ หนาวครับวันนี้ เราไปอัปเดตใกล้ๆกันนะครับ ครับช่วงเช้าๆมาจิบกาแฟกินน้ำร้อนกันนะครับ อืมกินด้วยกันนะครับผม ปางแดงจะออกน้ำแดงๆหน่อย วันนี้ หมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่น้ำค้างเยอะมากเลย ดูเกาะ รถ เต็มไปหมดครับผม น้ำค้างเยอะมาก ช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ ควานเราก็ จะจัดเก็บของขึ้นรถแล้วนะครับ เก็บสัมภาระ ขึ้นรถ นี่ กางเต็นท์นอนกันแล้วก็ เช้าเราก็จะเก็บของขึ้นรถกัน ก่อนที่จะไป ล้างช้างนะครับ เก็บของเรียบร้อย ก่อนที่จะไปล้างช้างก็เก็บของให้เรียบร้อยก่อน การเอา เขาไปให้สร้างแล้วลูก เออนั่น ถือไม่หมดหมอแหละ ตอนนี้เราก็จะตามควานเข้าไปนะครับ ที่หลักเลย จะได้ไม่เรียกไม่ได้ได้เรียกมัน โอ้ยเย็นมากเลยครับ มือสั่นไปหมดแล้วนะครับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยครับ ที่สั่นๆไม่ใช่อะไรมันหนาวมากครับผม นี่ เตลิดไปได้ นี่นะหลัก นี่ครับ วันนี้ไม่มีหลัก ไม่มีต้นไม้นะครับ ควานหลายใช้ ขุดหลุมฝังโซ่ฝังไม้นะครับนี่ครับ หลุมตรงนี้ให้สาวขันเงิน เขาไม่ดื้อครับ โอ้ โอ้โหกินคำเริ่มเลย โอ้ ร่วงหมด เทไว้หั่นละ เออเดี๋ยวเก็บกินเอง มากดหลุมเลย ตรงนี้น้อง ควาญลิง เขาก็ เอาข้าวให้ สาวขันเงินของเราอยู่นะครับ นี่มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ นี่ควานเขาก็จะขุดหลุม เพื่อจะเอา โซ่ขึ้นมานะครับ ครับ สาวขันเงินของเราก็กินข้าว แล้วก็หาของแกล้มไปด้วยนะครับ วันนี้อาหาร ของสาวขันเงินก็ จะเป็น ข้าวนะครับผม ลูกข้าวนะครับ นี่เหลือตอซังข้าวนะครับนี่ตอฟางข้าว จะมีลูกข้าวขึ้นอย่างนี้นะครับสาวขันเงินจะชอบมาก แล้วมันจะมี ข้าวก็จะใส่น้ำนมนะครับ จะเป็น จะมีน้ำหวานมากครับผมอร่อย สาวขันเงินชอบกินแล้วอ้วนครับ ลูกข้าว วิตามินสูงมากครับ ขุดกว้างๆเลย ดินมันบ่แข็งก้นง่ายอยู่ดอก ดูครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวมันจะชุ่มๆหน่อย จะไม่แข็งมากครับ ขุดง่ายหน่อยครับ แต่สาวขันเงินเราก็ อยู่ได้นะครับไม่ดื้อ ผูกง่ายครับผมสาวขันเงินอยู่ตรงไหนก็ได้ ถ้าเป็นบางตัว จะดึงขึ้นเลยนะครับ ถ้าเป็น อีกเชือกแต่ก่อนที่ควานหลายจะได้มีสาวขันเงินมา น้องเขาชื่อสาวอังกอร์นี่โอ้โห นั่นของแท้ครับ กดอย่างนี้ไม่ได้ดึงขึ้นหมดเลยนะครับ ขึ้นบ่เลิกบ่ ตอนนี้ สาวขันเงินก็ จะควานหาข้าวอีกแล้วนะครับ เช็คกลิ่นในหม้อแล้วนะครับ ดูครับ หม้อแล้วนะครับ วันนี้เรานอนไม่ไกลกันนะครับ นี่ดูรถของเรากับ ที่พักของเรากับสาวขันเงิน อยู่ใกล้ๆกันนะครับ วันนี้สาวขันเงินหนาวนะครับ ไม่เล่นดินไม่เล่นโคลนแล้วนะครับวันนี้ ดูยังไม่ถึงนะครับผม เออ นู่น โอ้ขึ้นแล้วครับดูไม้เล็กนิดเดียวนะครับ สาวขันเงินเราก็ อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรควานลิงแล้ว ดูครับดู ดู ดู ดูสาวขันเงินถอยตูดมาเอาหางตีหัวแล้วเนี่ยปัง <laughs> ปัง เอาแล้วเอาแล้ว ทำอะไรอ่ะ ล่ามฉันไว้ทำไม เมื่อไหร่จะขึ้น เมื่อไหร่จะได้ไปสาวขันเงินบอกงี้นะครับ อยากไปกินข้าวในบ้านแล้วอยากจะไปเที่ยวในบ้านแล้ว อาหารเยอะแยะ เมื่อไหร่จะได้ไปแล้วเนี่ย โอ้โห เขาบอกควานลิงเนี่ย เอาหางตบหัวเลย แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะครับผมส่วนคลิปนี้ควานหลายกับสาวขันเงินกับควานลิงหรือว่าควานทัด ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม